สวัสดีครับ สู่คู่สู่คน FC นอก FC ใน พบพ้อกับบ่าวแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ในป่าครับพี่น้อง นะ ในป่ายูคาคือเก่าครับ พุ่น ยายฝนเราหาอยู่พุ่น งมงัวงมงัวอยู่ หาเบิ่งเห็ดเผิ้งครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งออกอีกแล้วครับ กำลังดอกน้อยๆครับพี่น้อง ดอกจิจิ กำลังเป็นจีครับ ดอกบ่ใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวปกไว้ มื้ออื่น มื้ออื่นยังสิมาหาใหม่ครับพี่น้อง ไปครับ เบิ่งนำยายฝน หามาหลายดอนแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้ ได้แน่อยู่จักหน่อย สี่ห้าดอกครับ ผมก็ได้ ดอนนี้เขาเจ้าเคลียร์เบิดนะ เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วล่ะนี่พุ่นนะ เคลียร์กันแตกแตน อุ้ย ไปหาเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมันได้ ได้ยาย ได้อยู่บ่ เบิ่งกระดู พี่น้องเบิ่งนู่น ครับ กำลังได้หลาย
อยู่หั่นนี่ดอกนี้เราก็ปิดไว้เลย มันกำลังเกิดพี่น้อง หวัดดีจ้าพี่น้อง หวัดดีจ้า
มันกำลังออกอีก เนาะ นั่นดิ ดอกใหญ่มันก็ได้ โอ้ แถวนี้เขาเจ้าบ่ได้เคลียร์
เจ้าใส่เขียม เจ้าใส่มือ จะมีสิเก็บอ้าย
โอ้ บ่ ลืมไป <laughs> ลืม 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 ลืม
จะมีสิเก็บ
เอ้า ไปพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่ง สิมีบ่ ได้น้อย รายได้น้อยปานใดมื้อนี้ หาเห็ดพร้อม กลนมันนำมื้อนี้ ติดตามชมเบิ่งเรื่อยๆครับผม
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง บ่ค่อยอยากไปเบิ่งมันครึ้มฝนตก
เห็นแล้วครับพี่น้อง ดอก สองดอกครับ สามดอกครับพี่น้อง โอ้ ยาย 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 มาเอา มาเอา พอแล้ว พอแล้ว สองดอก สามดอก ดอกบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง
มันกำลังสิออกมื้ออื่นคือสิออกหลายอยู่เนาะ
มื้ออื่นจะมาใหม่เฮา นี่ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ เอาเจาะเอ๊ะเจ๊ะ
ได้เก็บได้บ่ได้
สามดอกครับพี่น้อง เอ้า
มันดอกน้อยยายเลยบ่ได้ถ่าย ดอก
ครับพี่น้อง พออีกแล้วครับ นี่ พอดี กำลังพอดีงามครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กำลังงามเลยครับพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวานยูคา ไปครับ ไปต่อ พ้อแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกกำลังงามเลยครับพี่น้อง ยายฝนเรา เฮ้ย ย่างกายครับ ยาย ย่างกายไปเบิดเลยยายฝนนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็นเลยครับ ดอกกำลังงามเลยครับพี่น้อง ชึบ สวย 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 ชึบ เห็นแล้วครับพี่น้อง อึ๊บ ชึบ กำลังงามครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ดอกก็บ่น้อยบ่ใหญ่ครับ พอดีครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่แพ็คคู่เลยครับพี่น้อง นั่น พอดีงามครับพี่น้อง ปลูกไว้ ปลูกไว้ เสียมันขึ้นอีก ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง อึ๊บ ครับ
เอาที่มันกระตั้ง
ครับพี่น้อง เอ้ย เห็นอีกแล้วครับ เห็นนำผมบ่ ปล่อยบ่ได้เด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆก็ได้ <laughs> ประเทศไทยคนหาเห็ดหลายกว่าเห็ดครับ คนหลายกว่าเห็ด ต้องเอาครับพี่น้อง
นี่
บ่เอาบ่ได้กิน เอา ยายฝนเราก็เห็นกันนะครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง ฝนนะ เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย ขางามงามพี่น้อง นั่น คือคนบ่ โอ้โห โอ้ย พี่น้อง
ฝนก็ตกนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนตกดินครับ พายุเข้าอีกแล้ว มันๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ มันๆ มันๆ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ฝนตก เริ่มฝนตกแฮงแล้วครับ เดี๋ยวจั่งใดก็สิได้สรุปให้เบิ่งตอนพุ้นละครับ ฝนเซาตกอีกก่อน เดี๋ยวจั่งสิได้ถ่ายอีกครับ ครับผม สวัสดีครับ นะพี่น้อง เดี๋ยวก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ย่างไปย่างมาก็ได้ บ่ค่อยเห็นแล้วครับพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาแล้ว ฝนสิตก นี่ครับพี่น้อง หลายเติบครับ ขาวจุนพูนเลย ไป ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า